จริงๆอยากใช้คำว่าแนะนำให้เอาออกมากกว่านะครับ เพราะว่ามีหลายๆเคสที่คนไข้เนี่ยกว่าจะมาตรวจมาเอาฟันคุดออกเนี่ยก็คือว่ามีปัญหาอะไรที่มันเยอะไปแล้วอะไรอย่างนี้มีฟันผุหรือว่าเหงือกอักเสบมากทำให้มีผลกระทบกับฟันซี่ข้างเคียงไปแล้ว ถ้าเป็นไปได้อยากแนะนำให้เอาฟันคุดออกก่อนที่จะมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วนะครับผ่าฟันคุดเนี่ยเราก็จะทำการผ่าตัดภายใต้ยาชา หลังจากที่ชาแล้วก็จะไม่รู้สึกเจ็บแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับคนไข้ที่ยังมีความกังวลมีความกลัวอยู่ นอกจากยาชาแล้วเนี่ยก็มีการให้ยาทางเส้นเลือดนะครับ ซึ่งจะลดความรู้สึกลดความกังวลลงได้อีก หรือสำหรับกรณีคนไข้ที่ยังกลัวอยู่กลัวมาก สามารถทำการผ่าตัดภายใต้การดมยาสลบได้นะครับสำหรับคนไข้ที่ค่อนข้างกังวลเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้นะครับ แล้วก็เลือกวิธีที่เหมาะสมกับเรานะครับ หลังผ่าฟันคุดนะครับ จริงๆก็ไม่ได้มีการดูแลอะไรที่เป็นพิเศษหลักๆก็มีให้กินยาตามที่คุณหมอให้จะมียาฆ่าเชื้อกับยาแก้ปวดนะครับ แล้วก็ประคบเย็นในช่วงวันถึงสองวันแรกนะครับ ก็สามารถทำกิจกรรมใช้ชีวิตได้ตามปกติ อาจจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆนิดนึงเท่านั้นเองครับ